ฝั่งของฉันไม่มีอะไรผิดปกตินะเราต้องเข้าไปดูนะ
ฮะ
อุ้ย
อะไรอ่ะ
ต่อยหนวดคนละทีโอ๊ย
แล้วก็ต่อย
เฮ้ย
เป็น
ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ชั้นที่200แล้วนะคะเพื่อนๆ
โอ้
ชั้นนี้เนี่ยมันมีประตูบางอย่างเปิดอยู่ไปพวกเราเข้าไปเผชิญหน้ากับไอ้หนวดกันดีกว่า
ไอ้หนวด
หนวดพี่หนวด
ไอ้หนวด
ไอ้หนวดมาทำอะไรที่ห้องเก็บศพล่ะ
เออ
อุ้ย
ที่นี่คือห้องดับจิตและดูเหมือนว่าศพที่นี่จะหายไปหลายคนเหมือนกัน
แกกินนะดิ
ฉันก็อยู่ที่นี่บางทีก็แซบบ้าง
เว้ย
สงสัยยำแน่นอนเลยอ่ะยำน่องสด
เนี่ยมีภาพเอ็กซเรย์มีอะไรตรงนี้ด้วย
ว่าแต่ ไอ้หนวดนายมันนอนนั่งบนเนี้ยนายจะเป็นศพต่อไปเหรอ
เฮ้ยพี่โม่
เฮ้ย
นายอาจจะเป็นศพแทนเขาก็ได้นะ
เออ
อ้าวก็นี่มันเตียงไอ้นี้คนตุยไม่ใช่เหรอ
อ๋อเออใช่
ฉันก็ไม่รู้หรอกนะว่าชีวิตของฉันจะอยู่ได้อีกนานแค่ไหนแต่ที่รู้ก็คือนานกว่าพี่โมไอ้หนวด
อ้าว
แกนั่นแหละไอ้เหนื่อย
มันก็หนวดหมดทุกคนอะไรหนวด
โอเคงั้นตอนนี้เดี๋ยวเรามาจำกันดีกว่า รู้สึกว่าประตูของห้องดับจิตตรงนี้จะมีเปิดอยู่1 2 3ประมาณเปิดใหญ่3แง้ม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  3
เปิด เปิดจิ๋วสอง เปิดจิ๋วสอง
อ่ะ
พี่
ฝั่งนี้ 3
สองสาม
แจงว่านะมันจะต้องมีสักชั้นหนึ่งอะที่มันมีศพอยู่ข้างใน
ด้วย ฉันก็คิดว่างั้นเหมือนกันแต่ขอให้ศพอย่าแบบคลืบคลานออกมาแล้วกันไม่งั้นมันจะหลอนเกินไปอ่ะ
อันนี้แค่เอาหน้าจุ่ม เอาหน้าจุ่มดูแล้วไม่มี
งั้นชั้นนี้เป็นอะไรที่ปกติดีนะทุกคน
มีฟิล์มเอ็กซเรย์ตรง
อ่า
ฟิล์มเอ็กซเร
นี้นะครับ
ย์ป้ายต่างๆ
จำด้วยนะว่ามีหมุดอะไรตรงหลังคอด้วย
ไอ้นี่ต้องจำไหมตาช่างเนี่ยตาช่าง
เอ้ยเออจำหน่อยจำหน่อยเลขอะไรอ่ะ
จำไว้ก่อนแล้วกันเผื่อมันหมุน เที่ยงเลยเที่ยง
05นะ05
ตีมเที่ยง
ขอให้โชคดีในชั้นต่อไป
หวังว่าพวกเราถ้าตอบผิดจะไม่ลงไปชั้นที่0นะ
เออ
ไปพวกเรา
อย่าใจร้ายนะหนวด
ไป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  เฮ้ยหนวดช้า
เฮ้ย
และชั้นต่อไป
จะลุ้นอ่ะสองมันจะ201ไหม
ชั้นที่ 201ค่ะ
201ไหม
พวกเราอ่ะในฐานะที่พวกเราเป็นหนวดอ่ะหนวดต้องสามัคคีกันเด
เฮ้ย เออสามัคคีกันหน่อยนะ
ใช่เราเอาหนวดมาพันกันไหมเพื่อเป็นการแบบสามัคคี
ไม่
ฉันขอวิ่ง
ไม่ต้อง
ดี
ไปดูตรงเฮ้ย
เดิน
อะไรอะไร
อ๋อไม่มีอะไรแค่ประตูเปิดเฉย
อะไรอ่ะ
โอ้ประตูมันเปิดอยู่แล้ว jubjang โธ่ ฝั่งของฉันไม่มีอะไรผิดปกตินะเราต้องเข้าไปดูนะ
ฮะ
ๆอุ้ย
อะไรอ่ะ
อุ้ย
มีหมอผ่าตัดเพียบเลย
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
ถ้าเราเข้าไปอ่ะ
เขาทำอะไรอยู่เขาไม่รู้เขาเอ้า
เอ้า
เอ้า
มีคนหัวเราะเอ้ยมีคนติดอยู่ข้างใน
เอ้า ผมโดน
เฮ้ยโดนอะไร
โดนอะไรอ่ะ
ผมตายเลย ตายเลย
ถามจริง
เออคือมันจับผมขึ้นเตียงแล้วก็ภาพตัดเลย
โอ้โห
แล้วตายเลย
โอ้
สวยแล้ว
กลับ
กลับดีกว่า
ทำไงดีเพื่อนเรากลับเนาะ
กลับเลย
โอเคเราสังเวยคนไปเล่นแล้ว
โอ้โห
อ้าวแล้วพี่โมตายจริงเหรอ
เออมันขึ้น spectating แล้วตอนนี้
โอ้ย
ก็แต่ชั้นต่อไปอาจจะกลับมาได้ไง
เออไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่
อ๋อเหรอ
เหมือนตอนสู้บอสเนี่ยสู้บอสแล้วก็ตายกันเยอะเกินกาด
ใช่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 ขอให้พี่โมดได้ไปสู่สุคตินะ
หรือเปล่าวะหรือว่าอาจจะต้องรอรีชั้นเลย
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไฟกระพริบ อุ้ย
ไอ้ชั้นนี้ไฟกระพริบเอ้ย
นี่ใครนะ
ทำไมศพ
พี่โม่เหรอ
ผ้าห่อศพมาตามพี่โม่มา
โม่ปะน่ะ
ผมนี่คือผม
พี่โม่มีผ้าห่อศพตาม
มีศพตามมา
เฮ้ย
พี่โม่มา
เร็วเร็วรีบเข้ามา
เร็วรีบเข้ามา
เฮ้ยเอาไงอ่ะอู้
โอ้ฉันรู้แล้วมันคืออะไรมันคือผ้าที่ห่อศพพี่โม่ไงเพราะเมื่อกี้พี่โม่ตุยอะ
ใช่ผมตื่นมาในห้องนั้นเหมือนเดิมนะ
203
โอ้
โอ้ยอะไรเนี่ยหลอนมาถึงก็หลอนเลยเนี่ย
คนลุกนะคนลุกนะ
เฮ้ยฉันว่าชั้นนี้ขนลุกจริงอะ
เออมันเริ่มน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆแล้วอ่ะ
แล้วตอนที่ฉันเห็นหมอผ่าตัดอะคือพวกเขามองไปที่เตียงไม่คิดว่าเขาจะหันหลังกลับมาด้วยซ้ำอะ
เออ อ่ะ ฉันขอแนะนำให้
อ๋อชั้นนี้ไม่มีหมอครับไม่มีหมอ
อ้าว
อ้าว
เฮ้ยเอ้ยทำไมมันแดงๆอะ
อ้าว
ทุกคน
นายโดนล็อกอยู่ในนั้น
มันโดนล็อก
โอ้ my god เพื่อนตอนนี้ฉันเจอ
อุ้ย
โอ้โห
สว่าน
ออกมาได้
มันกำลังจะจ้า
รีบออกมาสิรีบออกมาสิ
พี่แป้งออกมาออกมา
ออกมาเร็ว อ้าวตายเหรอ
ฉันกำลังมองดู
<laughs>
ไปกลับ
สภาพของฉันที่แบบว่าคอขาดเลย
ไปดีกว่า
รีบกลับไป
ไปดีกว่า
โอ้ยห้องดับจิตนี่อย่างหลอนน่ะ เร็ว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 ทุกคนเร็วเร็วเร็ว
มันจะหลอนทุกชั้นไม่ได้นะ
พี่แป้ง
ลิฟต์แป๊บหนึ่งรอลิฟต์แป๊บหนึ่ง
มีอะไรไหม
ทุกคน
เดินเดิน วิ่งมาก่อนดิวิ่งมาก่อนดิ
ฉันเกิดแล้ว
วิ่งเราไม่โอเคไม่มีอะไรไปไปไป
เหรอ
กลัวศพตามอีก
โอ้ในห้องนี้ฉันว่าปกติดีนะ ถ้าดูจากสภาพที่พวกเราจำกันไว้ก็จะมีตู้จะเปิด2-3ตู้แล้วก็ตู้เล็กจะเปิด3ตู้เหมือนกัน อันนี้ใช่เลย
อ่า
กระดานกับฟิล์มเอ็กซเรย์มีเหมือนเดิมนะ หน้ายิ้มเหมือนเดิมไหมเหมือนเดิม
ไอ้หนวด ไอ้หนวด ไอ้หนวดเหมือนเดิมปกติ
ไอ้ยังเหมือนเดิม
โอเค ฉันว่าครั้งนี้น่าจะไปต่อได้ใช่ไหมหนวด
อย่านะ ระวังเจอกับดักเลยหนวด
ฉันดูแล้วนะ
ฉันว่าเราน่าจะไป205ได้อยู่นะ ใช่ไหม
โคตรหลอนน่ะชั้นนี้หลอนจริง
ใช่แหละ
<laughs> ที่นี่มีตั้ง666 ชั้น
โอเค205อ่ะ
205โอเค
โอเคใครก็ได้เข้าไปก่อนสิ
อุ้ย
ไป
ไฟมันปิดอะ
อะไรอ่ะ
ไม่รู้
อะไรอ่ะ
เฉย
ไฟมันดับอะมันเกิดอะไรขึ้นอะ
ถ้าออกจะออกไปดูไหมล่ะ
นายไปดูดิสล็อตในห้องมีอะไรเปล่า
ฉันก็อยากดูนิดหน่อยอะแต่ว่ามันไม่มีไฟอะมันมืดไปหมดเลยห้องดับจิตมืดตึ๊ดตื้อ
มี งั้นมาเหอะ
มืดมากฉันมองอะไรไม่เห็นเลยกลับมาเหอะ
งั้นกลับมาเหอะ
ฉันก็มองอะไรไม่เห็นเหมือนกัน
เราไม่มีไฟฉายด้วย
ไอ้หนวดหน้าดำมากด้วยฉันว่าเราไม่ควรอยู่ในชั้นนี้นานอะเผื่อมันมีผีอะไรโผล่เข้ามาหรือเปล่า
เร็ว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 
เราไม่มีไฟด้วยบอกไว้ก่อน
รีบปิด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 
โอ้สว่างแล้ว
โอ้ย
โอ้
ชั้นต่อไป206ค่ะ
ไปเลย
ชั้นที่206ยาฮู สวัสดีจ้ะหนวดเฮ้ย ฉันเข้าไปไม่ได้เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้หนวด ทุกคนดูไอ้หนวดดิ
หนวด
เป็นไร
ทำไมอ่ะ
ยิ้ม
อ่ะ
หนวดพูดทำไม
โอ้โห
เฮ้ยเอ้า
อ้าว
เอ้า
มัน
แป้ง
เอ้า
พ่นอะไรใส่พี่ไม้ไม่รู้ตายเลย
ตาย เอ้ามันไม่ใช่ไม้เหรอ
อย่ามองมันนะมองมันนานมันตายเลย
มันไม่ใช่แป้งเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ฉันพี่ไม้พี่ไม้ตายไปแล้ว
ผมตาย
อันนี้คืออะไรมองมองนานๆ
โอ้โห
เออ
คนหนวดต้องมองนานๆเหรอ
แล้วก็กลายเป็นหนวดไปเลย
นี่เลยนะที่เขาบอกว่ายิ้มกระชากใจแต่นี่ไม่ใช่หนวดกระชากไม้
เอาผมกลับมาแล้ว ผมกลับมาอยู่ในลิฟต์เลย
เฮ้ย
207ค่ะ
หน้าบึ้งใช่ไหมนี่
เอ้ยไม่ใช่แล้วมันเหมือนบึ้งตามพี่ไม้พี่ไม้ลองเดินไปดิ
ใช่มันบึ้ง
เฮ้ย
เฮ้ย มันไหลด้วย
มันบึ้งตามมันไหลมันไหล
เออว่ะ
ในชั้นก็ไม่มีอะไรผิดปกติเพิ่มนะชั้นนี้ต้องกลับครับผม
กลับกลับกลับ
กลับครับผม
เนี่ย
กลับกลับ
เฮ้ย
ชั้นนี้
บางครั้งเนี่ยบางชั้นก็เล่นง่ายเกินไปเนาะ ชั้นที่208
มีอะไรไหมครับ
ชั้นนี้ลองดูที่
เฮ้ยนี่
โต๊ะอะไร
ข้างหลัง ข้างหลังตรงนี้ข้างหลังตรงนี้
ข้างหลัง
กระดานหาย
ไหนอะ
ข้างหลังกระดานข้างหลังกระดานมีหน้าบึ้ง
อ๋อมีหน้าบึ้ง มีหน้าบึ้งมีหน้าบึ้ง
ตรงนี้อะนะ
นี่ไง
โอ้มันซ่อนไว้แสดงว่าเราต้องดูให้ทั่วเลยนะทุกคนเนี่ย
ใช่เกือบไปแล้ว
เฮ้ยอันนี้ผมเช็คในสมอง
อุ้ยมาถึง209แล้
สวัสดีครับ
ว ฉันใฝ่ฝันอยากจะให้มีศพออกมาจากตู้มากเลยอะ
โอ้อย่าใฝ่ฝันดีกว่า
ฟิล์มเอ็กซเรย์จะเป็นบริเวณสันคอแล้วก
เดี๋ยวไม่ใช่
็เนื้อน่องลายอะไร
ผิด มันกลับด้านที่เป็นโซเลอะ
ฮะ
มันกลับด้านไม่เห็นเนี่ย
เออจริงด้วย อันนี้กลับด้าน
มันหมุนอยู่เนี่ย
ทางด้านซ้ายฟิล์มเอ็กซเรย์อ่ะ
ใช่หรอ
ใช่
ใช่ คอน
ใช่ใช่
อ๋อ
กระโหลกอยู่ข้างบน
ใช่ใช่ใช่
ไอตัวกะโหลกมันกลับหัว
นี่กระโหลกมาลงล่าง
มันกลับหัวมันกลับหัวใช่ใช่
เออ
ฉันก็ว่าอยู่ว่าทำไมมันดูโดดเด่นผิดปกติ
ใช่
โอ้ยหลอน
เฮ้ย
แต่ชั้นนี้แบบ
210
ผิดมัน10ยังไงไม่เห็น10เลยเดี๋ยวเอา 10แล้ว
10แล้ว 10 แล้ว yeah มันจะติดที่ประตูลิฟต์ตลอดไม่ได้นะเพื่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
อืมั
บ
เดี๋ยวนะพวกนายอย่าประมาทนะเผื่อข้างนอกมันมีกลับมาเหมือนเดิมนะ
เออฉันรู้นะ ตรงนี้มีสกรูล็อกเหมือนเดิม
เดี๋ยวแป้ง
นาฬิกาอะไร
ดูบนกระดาน
หน้ายิ้มเอ้ยมี
เอ้ย
QR code
มี QR code
มีได้ไงอ่ะ
เฮ้ยเพื่อนฉันลองสแกนดูได้ไหมว่ามันจะเป็นอะไรอะ
เฮ้ยมันเริ่มชัดขึ้น เรื่อยๆแล้วเพื่อน
QR code ค่อยๆชัดด้วยนะ
QR code คือ YouTube แบบสีดำ ไม่มีอะไรเลยเหมือนหลอกให้เราโง่ๆถูกต้อง
เป็นภาษาจีน
โถ่ยไม่มีอะไรเลย
มันเป็นภาษาจีนพูดอะไรไม่รู้เหมือนกันงง
อย่าไปดูเลยเพื่อน จริงๆอาจจะปั๊มยอดไลค์ก็ได้นะ
อันนี้เปล่าช่องของเจ้าของเกมเปล่า
เออ
ฉันเอา QR code ช่องฉันไปแปะดีกว่าให้คน Subscribe <laughs> ชั้นที่211 แล้ว
สวัสดีครับ
ไอ้หนวดวันนี้มีอะไรผิดปกติไหมจ๊ะ
ดูข้างหลังหน่อยครับ
ไม่มีหรอก มีแต่ความปกติทั้งนั้นแหละที่นี่น่ะ
โหมีหน้านายก็ไม่ปกติแล้ว
โอเคกะโหลกไม่กลับด้านนะ
ฉันว่าตรงนี้ดูโอเคนะเดี๋ยวออกไปเช็คด้านนอกนิดนึงแล้วกัน
ข้างนอกดู
เตียงพยาบาลมีอยู่
ดูแล้วก็โอเคนะ
อันนี้มันมีสองปุ่มนี้ใช่ไหม
รูปภาพ ไม่มีผี ไปต่อได้ฉันว่า
จุ๊บแจงใช่ไหมที่อยู่ข้างในเนี่ย
อ่ะใช่
ไอ้นี่อันนี้มันมีสองปุ่มใช่ไหมฉันจำไม่ได้
มีสองปุ่ม
ไหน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 
ไอเนี่ย
สองมีสอง
ที่กดข้างข้างข้างประตูเนี่ย
ใช่
ใช่แล้วล่ะ
น่าจะปกติทุกอย่างแหละรอบนี้ไปะ
งั้นวันนี้
ตาช่างมา
เราไปกันต่อนะ
ถ้าเราไม่ถูกเราก็แค่200
200เหมือนเดิม212
เย
เออ้ 212แล้วก็224
Easy
เหมือนเราต้องการเจอความผิดปกติเราจะได้สบายใจอ่ะ
ใช่ถ้ามีความผิดปกติเนี่ยเราจะรู้สึกเหมือนความตื่นเต้นในชีวิตอะ
yeah
จอทีวีมีเหมือนเอ้ยมีศพอยู่ในตู้ มีศพอยู่ในตู้
ไหน
มีหัวคน
โอ้
โอ้
โอ้โหมันยิ้มด้วย พี่ไม้อย่าเข้าไปใกล้
ไปเถอะ
อันนี้มันยิ้มด้วย
ไม่ใช่คนเดียวกันอะ โอ้โห พวกเขายิ้มอย่างมีความสุข
ใช่ บางครั้งศพก็อาจจะออกมาโดยที่นายอาจจะไม่รู้ตัว
แบบนี้เดินกลับดีกว่าเพื่อนอย่าให้มันยิ้มใส่เรามากเลยฉันรู้สึกเหมือนเขาพยายามแบบเวลคัมเราให้เข้าไปในนั้นเหมือนกับเขาอะ
ไปเถอะ แล้วเรา เออ
เออ
นายอยากเข้ามาในเมื่อไหร่เย็นๆแอร์เย็นฉ่ำ
เย็นแค่ไหนถามใจเธอดู
แอร์เย็นฉ่ำในนี้
เย็นกี่โมง เฮ้ย โอ้ย 213และเลข13เป็นเลขแบบอาถรรพ์อาถรรพ์
213
ไม่มีอะไรหรอกมั้งมันก็แค่ตัวเลขปะ
ข้างนอกน่าจะปกติดีเนาะข้างนอก
แหม jubjang อยู่ในเกมนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้นะ ศพหายไปยังอะ
ไม่มีแล้ว
อุ้ยศพหายไปแล้วศพหายไปแล้ว
ดูดีๆน่ะ
โอเค
ฉันพยายามดูอยู่ หน้ายิ้มมีเหมือนเดิม แล้วก็เข็มนาฬิกาตา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
อะไร
เข็มใช่อย่างนี้ไหม ใช่ใช่ไหม
ใช่เข็มอ่ะ
ตัวเลขเรียงถูกใช่ไหม
บนล่างอย่างนี้แหละ ถูก
โอ้เที่ยงตรงฉันจำได้เที่ยงตรง
โอเค ไม่กลัวตัวเลขมันผิดไง
หัวสมองสแกนแล้วก็วิธีการปั๊มหัวใจเราไปต่อเลยนี่ทางนี้ทางนี้
ได้ใช่ไหมข้างนอกก็
jubjang เธอยังคงวนเวียนเหรอ
อ๋อฉันพยายามดูอยู่
jubjang recheck ไง
<laughs> สรุปติ้ง0
ร้องไงนะ
ว้าย โอ
200
้
214
วู้
เย้ วันนี้เตียงผ่าตัดปกติดีไหมครับคุณหมอหนวด
สวัสดีครับ หมอนวด
ปกติดีนะไม่มีอะไรผิดปกติเลย
ภาพสแกนก็เหมือนเดิมนะทุกคนไม่มีอะไรเปลี่ยน
เอ๊ะ
อะไรอะไรอะไร
<laughs>
นายรู้สึกอะไรแปลกๆแล้วพี่ไหม
ประตูแง้มมีแค่สามใช่ไหมขึ้นอันนี้หนึ่งใช่ไหมตรงนั้นอีกสอง
ใช่
ถูกป่ะ
ใช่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 แง้มใหญ่ 3แง้มเล็ก4
โอเคโอเค
แง้มใหญ่สามแง้มเล็กสามไม่ใช่หรอ
ที่เหลือก็
4 4มีนี่ไง1 2 3แล้วก็หลังตู้ใหญ่อีก1เนี่ยหลังตู้นี้อีก 1นี่ตรงนี้
อ่าหนึ่ง สองสาม แง้มเล็กสามนายนับกันเป็นสี่
อ๋อเออใช่ใช่ใช่ฉันนับผิดโทษที
ใหญ่
โอเค
น่าจะถูกแล้วนะน่าจะไปต่อได้
สามเล็กเดี๋ยวนะ หน้ายิ้มมันอยู่ทางฝั่งขวาใช่ไหม
ถูกใช่ทางขวา
ใช่ฝั่งนี้ถูกต้องแล้วครับไป
โอเค
โอเคเราต้องไปฝั่งไกลหรือฝั่งใกล้
ต่อไปต่อ ฝั่งไกลฝั่งไกล
มีผีไหมรูปไม่มี
ไปมุ่งสู่ 215
เพื่อนๆ ฉันมีบางอย่างอยากบอกพวกนายว่า
ว่า
ตอนนี้เราเข้าใกล้ด่านหลอนแล้วนะเพราะว่าทุกๆ17ชั้นเราจะขึ้นไปทีละ100ชั้น100ชั้น100ชั้นแล้วมันจะมีการเปลี่ยนแปลงพวกนายต้องทำใจไว้ให้ดีๆ
ฉันทำใจอยู่
215นำไปเลย
ฉันไม่อยากเจออะไรหลอนๆแล้วอ่ะ
เออ
ครั้งนี้จะเจออะไรหลอนอีกอ่ะครั้งที่แล้วฉันโอ้โหหนีศพนี่ฉันไม่ไหวแล้วนะ
เราเจอหลอนมาตั้งแต่ต้นเลยนะ จ้าเอ๋ สวัสดีครับ
ฮัดดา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 
ฮ่าทำไมขนลุกวะ
ขนลุกยังไงพี่ไหม
ไม่รู้มันจะอยู่บนขนลุก
เฮ้ยเดี๋ยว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 ตรงป้ายนี้มีคำว่า666ไหม
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีก็กลับดีครับ
นี่แล้วตรงนี้มันเขียนเอ้ยมันแม่งมันเขียนว่า
ป้ายเอ็กซเรย์แปลกไป
you will never
ไหน
get out ด้วยนะ ตรงฟิล์มเอ็ก
ใช่
เฮ้ย
ซเรย์
เหรอ
มันมีมัน
มันบอกว่าเ
ใช่
เขียนอยู่
ราจะไม่มีวันได้ออกไปอ่ะ
อ๋อเออใช่
ฉันจะออก
จะออกทำไม
ฉันก็จะออกลูปโรงพยาบาล666นี้เนี่ยหลายหมื่นคนน่ะแน่นอนเลยอ่ะแต่พวกเราจะเป็น4คนที่รอดออกไป
อืม อ่ะไม่ใช่เราอยู่ในหมื่นนั่นเหรอพวกเรา
ไม่เราเคยอยู่ในหมื่นแต่เราตอนนี้เราโอ้โหเรามาไกลนะเนี่ย
ผมอยากรู้ไอ้พวกที่เป็นหมื่นที่ติดอยู่นี่มีหนวดเหมือนเราปะ
อ๋อ
มีหนวดเหมือนกัน
หนวดทุกคนเลย
หนวดหมดอะทุกคนอะ
มันคือการลงโทษของคนมีหนวด
<laughs> ถ้าฉันรอดจากที่นี่ฉันจะโกนหนวด
โอเค เฮ้ย
ไงจ๊ะ
เฮ้ย
อะไรเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยทำไมอะ
ดูไฟดิ
อุ้ยใครต่อยอ่ะ
ไป
มีหน้าคน
ไฟ
เฮ้ย
<laughs> ตกใจตอนแรก
ยิ้มด้วย
มีหน้าเด็ก
พร้อมผ่าตัดไหมครับพี่
มันมีแบบนี้มาตั้งแต่แรกแล้วหรือเปล่า
ไม่มี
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 มันจะมีได้ไงเรา
มันเป็นหัวเด็กอะเหมือนหัวตุ๊กตาเลย
เข้า เข้ามาตอนแรกตกใจเลยเห็นลาง
เออน่ากลัวจริงน่ากลัวจริง
แล้วมันยิ้ม แล้วมันยิ้มด้วยนะ
หัวมันนูนด้วยนะ
โอ้ไม่
พวกนายผ่านให้ฉันบ้างดิ
เฮ้ยนี่ไง
อุ้ย ว้า
และบททดสอบของพวกแก
เดี๋ยว
อะไรอะ
อุ้ยหมออีกา
เฮ้ยอะไรอ่ะ
SCP 049เหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
มันมีซอมบี้อะทุกคน
SCP จริง SCP 049จริงอันนี้ของจริงเลย
แล้วมันต้องเราต้องหนีไปไหน
ฉันไม่รู้
นั่นดิ
เราต้องทำอะไรกับมันอะ เฮ้ยสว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 ยแล้วสวยแล้ว
คือหมออีกามันจะปลุก
โอ้ มันปลุกศพเข้ามา
อุ้ย
ศพไง
เรื่อยๆเลย
มันมีสองตัว
อะไรอะ
ฉันโดนหักคอ
จุ๊บแจงโดนกัดไป
อุ้ย
เข้าลิฟต์ไปเข้า
แล้ว
อุ้ยเอ้า
ลิฟต์ไปเข้าลิฟต์ไป
นี่เข้าลิฟต์เข้าลิฟต์
ไอ้กวาง
แล้วฉันจะเข้าลิฟต์ยังไงล่ะ
นายต้องวิ่งจุกไปเร็ว
วิ่งจุก
โอเคโอเคฉันมีจุก
นายหมดสิทธิ์แล้ว
หมออีกามันเอาคนไป
เราต้องวิ่งไปพร้อมกันตอนที่เรายังมีสติ
โอเคได้
คือหมออีกามันจะปลุกศพมาเรื่อยๆ
ไป
ไป
อ่ะเรา
วิ่งวิ่งวิ่ง
แล้วเดี๋ยวผมเอง
ทำไงดีเดี๋ยวเขามายืน
วิ่งวิ่งวิ่ง
ศพเฮ้ยฉันไป
ขวางอยู่อะ
เร็วเร็วเร็ว
แล้ว
เร็วเร็ว
เร็วเร็ว เข้าไปเร็ว
ไปไปไป
โอ้
เห็นมันวิ่งไล่ผมอ่ะเมื่อกี้
โอ้
ก็ไม่ยากนี่นะ
โอ้ยอย่างไวเลยห้อง
เฮ้ยห้องต่อไปเปิดแล้วอะ
300 เรามาชั้นที่ 300แล้วเพื่อน
ใหม่ห้องใหม่ โอ้โห
ไหนดูซิห้องใหม่เป็นยังไง โอ้